อันนี้คือเทคนิคพี่ช่างทำผมตามกองโฆษณาต่างๆที่ไม่เคยไปออกมาเนี่ยเขาแนะนำมาเดี๋ยวจะบอกเทคนิคกันเนาะ เอามั้ยลองไมค์ เอาอันนี้มาปิดบนหัวเพราะไม้เนี่ยเพิ่งล้างผมเห็นปะ ผมต้องเปียกหมาดๆเลยนะครับซึ่งวันนี้ไม้ก็จะมาแนะตั้งแต่วิธีการเริ่มต้นตั้งแต่แบบการเป่าผมจนกระทั่งไปถึงการทำให้ผมแบบเปิดหน้าแสกกลางสไตล์เกาหลีได้เลยนะครับแต่การเซ็ตผมผู้ชายจริงๆอ่ะมันเซ็ตได้หลายทรงมากเลยนะอยู่ที่ว่าเราครับเลือกจะใช้ทรงอะไรนะครับหรือว่าใครเนี่ยที่รู้สึกว่าเออช่วงหน้าครับดูสั้นการทำผมเปิดหน้าก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับไม้เนี่ยขอเริ่มจากการเป่าผมกันนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มทำกันเนี่ยใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผมของผู้ชายนะครับในครั้งต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe ให้ไม้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะแล้วเราจะดูดีไปพร้อมๆกันนะครับถ้ากด subscribe แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสมมติว่าไม้เนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะบอกไปก่อนครับว่าผู้ชายเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือในอนาคตอะตรงเนี้ย มันจะเริ่มเริ่มเลยเถิดไปไกลแล้วนะครับซึ่งการซับผมอะครับมันแนะนำไม่เอาที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ผ้าขนหนูเนี่ยมาซับซับซับบริเวณบนหัวนะครับอย่าขยี้แรงนะครับเพราะว่าเส้นผมตอนผมเปียกเนี่ยเป็นช่วงที่เส้นผมอ่อนแอมากที่สุดนะซับซับแล้วก็ขยี้ขยี้อย่างนี้พอนะอย่าแบบอย่าขยี้แรงมากนะครับเนาะ โอเคพอแบบนี่เห็นปะพอเราเป่าผมขึ้นปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบเป็นการยกโคนครับความที่ผมไม้เป็นคนที่แบบมีน้ำหนักแล้วก็ผมมาทิ้งตัวตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วมันจะแบบเซ็ตผมได้ยากเงี้ยมันก็จะใช้พวก sea salt สเปรย์ครับนะแต่ว่าใครที่แบบว่าเออไม่มี budget จริงๆครับซึ่งไม้เนี่ยก็เคยทำวิธีการทำ sea salt สเปรย์ในราคาหลักสิบบาทไปแล้วก็เดี๋ยวไม้เนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับก็สามารถเอาไปทำต่อได้เนาะซึ่งใช้ได้จริงแล้วก็ประหยัดนะครับให้เราเนี่ยฉีด sea salt สเปรย์ไปบนหัวครับ เวลาเราเป่าเนี่ยผมมันจะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยกโคนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอันนี้คือเทคนิคพี่ช่างทำผมตามกองโฆษณาต่างๆที่ไม่เคยไปออกมาเนี่ยเขาแนะนำมานะครับเมื่อฉีดไปปุ๊บก็เอาได เรียกว่าไดป่าวะไดใช่ป่ะเป่าโคนขึ้นครับ โอเค ไม้เนี่ยแนะนำนะครับให้เอาตรงคิ้วอะครับเนี่ยกลางกลางคิ้วขยับไปข้างนิดนึงครับเห็นปะขึ้นมานิดนึงปุ๊บประมาณนี้ประมาณนี้อะไร ด้านหนึ่งออกมาด้านนี้อีกด้านหนึ่งก็คือแบบอีกฝั่งหนึ่งนะครับแบ่งส่วนแบบชัดเจนไปเลยเนาะขั้นตอนต่อมาคือให้เราครับใช้ที่หนีบผมซึ่งที่หนีบผมเนี่ยแนะนำให้เป็นอุณหภูมิที่มันสามารถปรับได้นะครับ อืม ลืมเสียบปลั๊ก ปรับอุณหภูมินะครับจริงๆแนะนำที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะคือการหนีบผมเนี่ยเราต้องหนีบหนีบอย่างนี้นะครับหนีบแล้วก็เอาขึ้นไปอย่างนี้นะดัดไปนิดเดียวพออย่าดัดจนแบบอย่างนี้รอบนึงนะเพราะว่าถ้าเกิดดัดรอบนึงปุ๊บอะมันจะกลายเป็นผมหยิกคือต้องเปิดหน้าแต่ไม่ให้ตรงกลางครับหรือข้างๆเนี่ยมันฟีบนะครับอ่ะเดี๋ยวจะบอกเทคนิคกันเนาะบีบขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็บีบมานิดนึงอย่างนี้มันก็เบี่ยงออกไปทางซ้ายนะครับเพราะว่าให้ทิศทางไปทางนั้นใช่ไหมนี่อ่ะเห็นปะมันจะเป็นแบบวอลลุ่มและเนาะ ก็ทำอย่างเงี้ยครับไปจนครบทั้งหัวนะครับ ตรงกลางครับเราต้องเราต้องเอาโคนขึ้นนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยหัวไม้จะแบนหน้าหน้าครับต้องการให้มันขึ้นเราบีบอย่างนี้เลยเนี่ยจะเห็นชัดมากยิ่งขึ้นเนาะจับอันนี้ปุ๊บ โค้งนิดนึงใช่ปะ แล้วก็เหมือนแบบเนี่ยค่อยๆคลายมันออกแล้วมันก็คลายคลาย หนึ่งสองบิดแล้วก็บิดขึ้น อย่างนี้ ค่อยๆคลายออกเห็นปะเห็นไหมว่าผมตรงเนี้ยเนี่ย มันจะเริ่มเหมือนยกขึ้นแล้วข้างหน้าก็เริ่มจะเปิดมากยิ่งขึ้นแล้วทีนี้เราปล่อยไปก่อนเรามาทำอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งนี้ก็คือฝั่งที่เราแทรกตรงนี้ถูกปะ ให้เราเนี่ยบิดเหมือนกันครับแต่ว่าให้บิดไปทางขวาแล้วเบี่ยงออกไปข้างหลัง บิดไปทางขวาแล้วเบี่ยงออกไปข้างหลังเนาะอย่างนี้ครับ ให้ดูนะ จับนี่ขึ้นนิดนึง บิดไปทางขวา ออกไปข้างหลังนะครับ ขึ้นนะครับโอเคเราทำด้านนี้เสร็จแล้วด้านนี้เสร็จแล้วต่อไปด้านหลังครับข้างหลังครับบิดอย่างนี้แล้วก็โค้งมาข้างหลังอย่างเงี้ยครับ โอเคเห็นปะด้านหลังมันจะแบบไม่ได้ซีเรียสเลยมากครับแค่แบบบีบให้มันทุยๆบีบอะไรล่ะหนีบหนีบค่อยๆคลายช่อออกเนาะ นี่ คลายช่อออกเห็นปะข้างบนของไม้ครับมันก็จะแบบไม่ได้ฟีบแล้วเวลาคลายปุ๊บมันก็จะไม่ค่อยดูเป็นวอลลุ่มเท่าไหร่แล้วก็ดูเป็นแบบผมธรรมชาติอะไรอย่างนี้เฮ้ยดูเปิดหน้ามาทันทีเลยอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ไม้เป็นคนหัวโต มันก็จะมีแบบตัวปั๊มคู่ใจของไม้อะปั๊มไปก่อนตรงนี้นะครับเพื่อปิดเถิกนะครับ พอนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เราอะหาแว็กนะครับมาจับจับจับเนาะไม่ต้องเอาเยอะมากนะครับประมาณเนี้ยนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนแบบขย้ำไปทั้งมือจับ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 เพื่อให้ทิศทางของผมเนี่ยไปทิศทางที่เราต้องการอีกรอบหนึ่งเนาะ ปึ๊บแล้วก็เอาแบบว่าจับที่ตรงนี้ครับไปปลายนะครับเพื่อจับไรผมข้างหน้าเราเนาะ นี่ แล้วก็แบบค่อยๆจับค่อยๆจับนะครับให้มันแบบเข้าทรงที่เราต้องการเนาะแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากเราอยากให้มันแบบว่าอยู่ทรงนานนะครับแนะนำให้หาสเปรย์แข็งนะครับมาฉีดๆนะครับเพื่อให้มันอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะเห็นไหมล่ะครับว่าการเซ็ตผมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเพียงแค่เราหูรู้มุมมีอุปกรณ์เซ็ตผมเปิดครึ่งไม่เชื่อว่ามือใหม่ก็สามารถทำได้แต่ใครนะครับที่มีอะไรอยากจะปรึกษาในเก้าหมวดนอกจากเรื่องการทำผมเนี่ยในกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสมนอนก็คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์รีพูดไปใน เอาผมเปิดหน้า เปิดหน้าทางการ บ๊ายบาย